เออก็ อ่ะก่อนอื่นก็ต้องเริ่มจากการฝึกหัดออกเสียงก่อนนี่แหละครับ เริ่มจากคำว่ามาเป็นเพื่อนกันเถอะดูก่อนไหมล่ะครับ ถ้าพูดประโยคนี้ได้แล้วก็แป๊บเดียวก็มีเพื่อนร้อยคนได้แล้ว คุณโคมิครับ เดี๋ยวฮัลโหลผมรู้ว่าคุณโคมิมีภาวะสื่อสารกับผู้อื่นยาก เพราะฉะนั้น เรื่องที่เธอคนนี้ พยายามสุดชีวิตเพื่อพูดคุยให้ได้ก็รู้อยู่เหมือนกัน สำหรับคุณโคมิแล้วผมเอง เป็นเพื่อนคนแรกของเธอ
แต่ว่ามีสิ่งที่ทาดาโนะคุงไม่ได้เอะใจ โรงเรียนมัธยมปลายอิตันที่เขาเข้ามาเรียนนี้ หลักเกณฑ์สอบผ่านคือบุคลิก ใช่แล้วเพราะที่นี่มี คน hyper คนประหลาด คนหลุดโลก โรงเรียนที่เป็นเหมือนศูนย์รวมเหล่าคนไม่เต็มเต็ง การจะหาเพื่อนให้คุณโคมิในโรงเรียนแห่งนี้ จะยากเย็นได้ถึงไหนกันนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ